ตำแหน่งซิลิโคนวางไม่ได้อยู่ในรูจมูก ถ้าไม่ได้โดนกระแทกแรงๆอะไรจริงๆเนี่ยโดยทั่วไปซิลิโคนมันไม่ได้เคลื่อนง่ายขนาดนั้น สวัสดีครับนายแพทย์อัครรัตน์วงศ์จีราชศัลยแพทย์ตกแต่งโรงพยาบาลเอเชียครับซิลิโคนเนี่ยเวลาวางเนี่ยครับมันวางอยู่เหนือกระดูกอ่อนตำแหน่งซิลิโคนวางไม่ได้อยู่ในรูจมูก เพราะฉะนั้นการไอการจามเนี่ยมันวิ่งผ่านรูจมูกมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยไอจามเนี่ยมันไม่น่าจะทำให้ตัวซิลิโคนเคลื่อนได้นะครับต่อมาก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้สามารถไปเย็บยึดตัวซิลิโคนได้นะครับซิลิโคนเนี่ยมันก็แค่อยู่ในช่องที่เราซ้อเอาไว้เฉยดังนั้นเนี่ยมันสามารถเคลื่อนได้นะครับสิ่งที่มาช่วยยึดตัวซิลิโคนก็คือพังผืดนะครับพังผืดเป็นเรื่องธรรมชาติเวลาเรามีบาดแผลที่ใดก็ตามสุดท้ายพังผืดคือตัวสมานแผลเวลาเรามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในร่างกายสุดท้ายพังผืดก็จะมาหุ้มสิ่งแปลกปลอมนั้นไม่ให้กระจายไปที่อื่นนะครับช่วงแรกหลังผ่าตัดใส่ซิลิโคนเข้าไปเฉยๆเนี่ยช่วงแรกเนี่ยถึงแม้ตอนแรกมันจะตรงดีแต่ว่าคนไข้ไปขยับนู่นนี่นั่นถ้าโดนกระแทกแรงๆหรืออะไรประมาณนี้ซิลิโคนมีโอกาสเคลื่อนได้ความแข็งแรงพอประมาณมันก็จะเริ่มไม่ค่อยเคลื่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้โดนกระแทกแรงๆอะไรจริงๆเนี่ยโดยทั่วไปซิลิโคนมันไม่ได้เคลื่อนง่ายขนาดนั้นอันนี้ก็คือเรื่องของความแข็งแรงของซิลิโคนการไอจามอ่ะมันเกี่ยวกับเรื่องของในช่องรูจมูกนะแต่ซิลิโคนจริงๆเนี่ยมันวางอยู่รอบนอกโพรงจมูกเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยคำถามนี้ผมคิดว่าการไอจามโดยทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ซิลิโคนเคลื่อนครับถ้ามีคำถามอะไรนะครับก็เขียนมาข้างล่างครับแล้วพบกันในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ